ตอนนี้แค่เอาตัวรอดเป็นวันๆนะยังลำบากเลยจะตั้งเป้าหมายยังไงดียิ่งคุณมีวิกฤตคุณยิ่งต้องมีเป้าหมายนั่นคือทางรอดเพียงทางเดียว เอาตัวรอดเป็นวันๆนั่นแหละครับมันคือเป้าหมายเพราะฉะนั้นไม่ว่าตอนนี้สถานการณ์ของคุณจะเป็นยังไงผมเองก็เคยเป็นมีคนสอนให้ผมตั้งเป้าหมายให้ตั้งเป้าหมายดีใจผมก็คิดอยู่ในใจนะครับตั้งเป้าหมายเด็ก วันนี้จะเอาตัวรอดยังไงยังไม่รู้เลยจะตั้งเป้าหมายอะไรไกลๆเอาแค่วันนี้ก่อนไหมเย็นนี้จะกินอะไรเอาตรงนี้ก่อนไหมผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีความคิดแล้วก็รุนแรงหัวรุนแรงแบบนี้ด้วยนะครับคิดบวกดีใจบวกดีมามึงมาบวกกับกูปะล่ะเป็นแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าวันนี้ถ้าเกิดคุณบอกว่าเอาตัวรอดวันนี้ยังไม่รู้จะยังไงเลยเป้าหมายคือวันนี้ครับคำว่ารอดมันต้องมีอะไรบ้างหรือว่าเราต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างเราต้องตอนนี้ต้องมีเงินแล้วนะว่ามีเท่าไหร่เท่าไหร่ถึงจะซื้อข้าวกินได้นั่นคือเป้าหมายแล้วครับเอามันออกมาครับวันนี้เราจะรอดเราต้องมีอะไรบ้างเราจะรอดไปเพื่ออะไรนั่นคือเป้าหมายแล้วครับแล้วสรุปสุดท้ายครับเอาอารมณ์ที่มันแย่ๆออกไปแล้วจินตนาการให้ออกว่าเราได้สิ่งนั้นมาแล้วแล้วพอได้แล้วมันจะเป็นยังไงแล้ว step ต่อไปขั้นตอนต่อไปคือทำอะไรขอให้วันนี้ครับต้องรอดเป็นวันๆผมเข้าใจเลยนะครับเพราะผมเคยผ่านสถานการณ์แบบนั้นมาผมรอดเป็นวันๆเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าการรอดเป็นวันๆของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับบางคนบอกว่าวันนี้ขอให้ได้มีสัก100ให้ได้กินข้าวโอเค happy แล้วนั่นก็คือเป้าหมายครับวันนี้ให้มีสัก 30-40 ให้กินข้าวให้พอมีอะไรลงไปตกในท้องก่อนครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนั่นก็คือเป้าหมายเหมือนกันนะครับถ้าตั้งทั้งปีไม่ได้ไม่เป็นไรช่างหัวมันเดือนหนึ่งได้ไหมถ้าเดือนยังไม่ได้อีกไม่เป็นไรช่างหัวมันอาทิตย์หนึ่งได้ไหมถ้าไม่ได้ช่างหัวมันเอาแบบวันหนึ่งอะถึงตอนเย็นต้องอะไรบ้างตั้งเป้าหมายวันต่อวันก็ได้ได้ไหมถ้าไม่ได้ชั่วโมงถัดไปทำอะไรมันต้องเป็นแบบนี้สำคัญจริงๆนะครับถ้ามันไม่สำคัญผมไม่มันเน้นแบบนี้ต่อให้นาทีถัดไปต้องการอะไรก็ได้เอาอย่างนั้นก็ได้นะครับขอให้มันมีนะครับชีวิตถ้ามันมีเป้าหมายมันจะมีพลังถ้าคุณยังรู้สึกว่าโอ้โหจะตั้งเป้าหมายไปทำไมชีวิตมันยังย่ำแย่มันยังไม่รู้จะไปทางไหนยิ่งถ้าเป็นแบบนั้นยิ่งต้องมีเป้าหมายผมบอกได้เลยผมผ่านช่วงเวลาแบบนั้นมาแล้วทำไมวันนี้ถึงต้องซีเรียสถึงต้องจริงจังทำไมถึงต้องรุนแรงขนาดนี้เพราะผมเคยผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้วบอกได้เลยไม่สนุกแล้ววิธีการที่ผมรอดมาได้คือผมมีเป้าหมายด้วยความหวังดีครับไม่ว่าคุณจะมองโค้ชเป็นยังไงหรือว่าคุณจะมองผมเป็นยังไงแต่นี่คือความหวังดีจากผมในช่วงปีใหม่ จริงๆคุณต้องมีเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นแค่1ชั่วโมง1วัน1อาทิตย์1ปีคุณก็ต้องมีเป้าหมายมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรอดจากวิกฤตการณ์คุณหาหนังสือดีๆสักเล่มหนึ่งเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายหายใจเข้าลึกๆทำอารมณ์เย็นๆส สบายๆแล้วนั่งอ่านมันหนังสือเป้าหมายอะไรก็ได้ถ้าคุณไม่รู้จะอ่านหนังสืออะไรถ้าไม่ชอบอ่านหนังสือเหมือนผมก็เปิดคลิปครับใน YouTube ใน Facebook มีหมดเรื่องของการตั้งเป้าหมายนะครับหรือไปดูคลิปเก่าๆของผมก็ได้ถ้าคุณไว้ใจผมก็ไปแบบนั้นเอาไงก็ได้ให้มันมีความรู้เรื่องของการตั้งเป้าหมายทำใจให้สบายๆอาจจะดูหนังตลกสักเรื่องทำอะไรก็ได้ให้มันผ่อนคลายไปออกกำลังกายครับเครียดมากก็ไปวิ่งครับวิ่งช้าๆไม่ได้ก็อัดแม่งให้ยับเอาให้เหงื่อออกแทนน้ำตาให้ได้แล้วถึงเวลานั้นครับคุณจะมีอารมณ์ตั้งเป้าหมายจริงๆแล้วนั่นคือทางรอดเพียงทางเดียวยิ่งคุณมีวิกฤตคุณยิ่งต้องมีเป้าหมายคุณยิ่งต้องรู้ว่าคุณจะทำยังไงเพื่อให้ผ่านวิกฤตนั้นไปคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ดูรุนแรงนิดนึงนะครับแต่ผมบอกเลยว่าผมตั้งใจทำคลิปนี้จริงๆแล้วอยากให้คุณรอดจากวิกฤตการณ์นี้ยังไงเราเป็นกำลังใจและไปด้วยกันถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณคิดถึงใครคุณรักใครคุณชอบใครส่งคลิปนี้ไปให้เขาแล้วเราจะเป็นกำลังใจแบบนี้ไปด้วยกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ